สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมีรถตู้ผู้บริหารมา1คันนะครับเป็นรถตู้เคลื่อนที่เหมาะกับพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือจะใช้เป็นโต๊ะทำงานเคลื่อนที่ก็ยังได้เลยนะครับอยู่ด้านหลังผมนี่เองนะครับนี่เป็น Benz Vito นะฮะปี 2015 นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับรุ่นนี้นะครับหลายๆคนบอกนะครับช่างส่วนใหญ่บอกว่าเป็นเครื่องที่อึดถึกทนไม่จุกจิกนะครับเครื่องยนต์ดีเซลได้เรื่องของความประหยัดด้วยนะครับเป็นยังไงผมพาท่านชมไปพร้อมกันครับไปเลยนี่ Benz Vito ทุกท่านสวยไหม นะครับ Benz Vito คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.1 ลิตรดีเซลนะฮะเหมาะมากนะฮะกับผู้บริหารนะครับที่ต้องการรถเอาไป เที่ยวกับครอบครัวนะครับหรือท่านจะมีคนขับรถก็ได้นะครับซึ่ง Benz Vito ตัวนี้ป้ายแดงก็ 2-3 ล้านประมาณ3ล้านนะผมจำตัวเลขกลมๆไม่ได้ นะครับ แต่ตอนนี้ราคาแบบถูกมากๆนะครับราคาพร้อมจับต้องได้นะครับและ Benz Vito คันนี้ได้สีดำ ดูสิแล้วก็ตรงนี้ติดฟิล์มมืดเลยนะครับตรงนี้ใส นะฮะด้านหลังก็ฟิล์มดำนะครับเหมาะกับความเป็นส่วนตัวผู้บริหารท่านใดนะฮะมีครอบครัวนะครับหรือ พาครอบครัวไปเที่ยวหรือท่านมีคนขับรถนะครับท่านไม่จำเป็นต้องไปออกป้ายแดงให้มันเปลืองนะครับเพราะว่าป้ายแดงรุ่นนี้ราคาก็หนักอยู่นะฮะนะครับและที่สำคัญเครื่องยนต์ดีเซล ประหยัดน้ำมันนะครับและก็ทนทานไม่จุกจิกเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับรถที่ใช้งานหนักนะครับพวกรถกระบะเนี่ยก็จะใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับซึ่งคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลไม่ต้องไปยุ่งกับระบบไฮบริดหรืออะไรนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยที่เอามาเนี่ยก็เป็นคู่แข่งกับพวก โฟล์คคาราเวล นะครับหรือจะไปเทียบกับพวกอัลพาร์ดอะไรก็ได้นะครับแต่ขึ้นอยู่ความชอบของแต่ละบุคคลนะฮะ บางคนก็ชอบรถสไตล์ยุโรปนะครับหลายคนอาจจะกังวลว่า ขับ Benz Vito มันจะซ่อมแพงหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกนะฮะถ้าเป็นในอดีตเนี่ยผมบอกเลยว่าพวกรถยุโรปเบนซ์ BM แพงแน่นอนนะครับเพราะว่าท่านต้องไปซ่อมในศูนย์แต่ยุคสมัยนี้นะครับมันมีเขาเรียกว่าอะไหล่ after market นะครับแล้วเดี๋ยวนี้ศูนย์ก็เก่งเยอะนะครับสามารถซ่อมเบนซ์ได้ที่สำคัญถ้าท่านซื้อเบนซ์กับคาร์มินออโต้นะครับผมจะแนะนำอู่เจ้าหนึ่งนะครับ แกชื่อพี่ยงนะครับขออนุญาตพูดชื่อพี่แกเลยกันนะครับเป็นอู่ที่ดูแลกับผมมาอย่างยาวนานนะครับแกซ่อมเบนซ์เก่งทำเบนซ์มา 20 ปีดังนั้นท่านไม่ต้องกังวลนะครับผมเอาเบนซ์มาขายเนี่ยหลายคันดูสิคันขาวนี่ผมก็
เพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้
เตรียมแล้ว เพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้ผมปล่อยเบนซ์ไปเยอะมากนะครับรถยุโรปผมออกไปเยอะมาก นะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งคัน ผมชอบในความ luxury ของเขานะฮะ ความเขาเรียกอะไร เป็นรถที่พรีเมียมหรูหราแต่ราคาไม่แพงนะครับ วันนี้ ท่านสามารถจับต้องได้ราคาย่อมเยานะครับ แล้วก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมแซมนะครับ เพราะว่าอะไหล่ after market ก็เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบคันนะครับ คันนี้ผมบอกค่าตัวเลยแล้วกันนะครับ ท่านต้องตกใจแน่ ท่านลองทายซิคิดว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ 2-3 ล้านนะ
ปีอะไรคะ
ปี 15 ครับ
ปี15 800,000
โอ้โห เนี่ย สภาพนี้บางคนอาจจะมอง 800,000 900,000 นะ
ใช่หนูก็
ลองทายซิ
อย่าบอกนะ
แค่ราคา
โอ
589,000 ผมบอกราคาเลย
้
589 แต่ 589 ผมไม่ขาย ผมลดให้ 20,000
569
เหลือ 569,000
ราคาดีมาก
569 ผมก็ยังไม่ขาย ให้
ลูกค้าผมไม่ต้อง
549 เป็นไง นะครับ
549
549 ไม่เอาอีก เอาราคาสวยๆไปเลย แล้วเดี๋ยวผมพาชมด้วย
โอเค
529,000 กับคันนี้ นี่
โอ้ย
ทุกท่าน
ปี 15นะ
Benz Vito ปี
ไม่ใช่ปะ
2015 นะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อตัวถังตัวเจอซื้อคืนเต็มจำนวน เอามาดูภายในกัน ดูสิ ภายในเป็นสีดำนะครับ ติดม่านมาเรียบร้อย
เขา
บริเวณ
มีแบ่งด้วยใช่ไหม
สามารถนี่คือจุดเด่นของเขานะฮะ Benz Vito คือถ้าเรามีคนขับรถเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะ เขาเรียกอะไรสามารถปิดเปิดตรงนี้ได้
ปิดส่วนตัว
นะครับเราก็ปิดกระจกสามารถคุยเป็นความลับ นะฮะสามารถคุยอะไรที่เป็นความลับทางธุรกิจได้นะครับ ดูสิบริเวณเบาะริ้วรอยแทบไม่มีเลย ภายในสีดำ แอร์แบ็กคู่หน้า เกียร์ออโต้ นะครับพวงมาลัย multifunction บริเวณหนังนี่สวยงามนะครับ แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ทุกท่านเดี๋ยวผมโชว์ด้านหลังให้ทุกท่านดูแล้วกันนะครับ ด้านหลังนะฮะเป็นเบาะ VIP นี่ประตูไฟฟ้า
ขึ้นไปนั่งเลยค่ะ
นะครับ ประตู VIP ประตู VIP ประตูไฟฟ้านะครับ แล้วก็ เวลาจะกดปิดก็ปิดตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้นะ กดหนึ่งทีปั๊บ ปิด นะครับ ประตูไฟฟ้าทำงานได้หมดนะครับ คันนี้ สิ่งที่ผมได้เข้ามาเนี่ยคันนี้ทุกอย่างโดยรวมสวย เครื่องยนต์แน่น ไม่มีเสียงดัง ไม่เคยฮีทนะครับ ช่วงล่างสมบูรณ์ผมไป test ได้มาแล้ว 2-3 รอบ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมจะทำให้ท่านก็คือระบบแอร์ผมว่าคอมแอร์น่าจะน็อกนะครับ ตอนนี้แอร์ไม่เย็น แต่ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดใหม่ให้ท่านได้รถที่แอร์เย็นแน่นอนนะครับอ่ะไปดูที่เหลือก่อน
ไปนั่งเลยค่ะขึ้นไปนั่งเลย
เดี๋ยวผมพาชมนะครับ นี่เห็นไหมติดลำโพงนะครับ แล้วก็ดูสิ มีเบาะ นะครับ เบาะด้านข้าง และตรงนี้ที่ผมบอกนะ มีกระจกตรงนี้ก็สามารถปิดได้ ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัว ส่วนด้านหลังนะครับ ก็เป็นเบาะ VIP และก็มี
ได้ข่าวว่านวดด้วยใช่ไหม
เบาะนวดด้วย ใหญ่ไหมครับ ใหญ่ไหม นะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ท่านดูด้วยนะครับหลังคานะครับก็บุมาอย่างสวยงามมีหลังคา sunroof moonroof นะครับด้านบน นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะวางขาได้ด้วย นะครับหรือ ต้องคุยกับใครตรงนี้ก็สามารถที่จะนั่งได้
อ๋อเป็นโต๊ะได้
ตรงนี้เป็นโต๊ะกินข้าวก็ได้ นะครับ
อุ้ย
บางนะผู้บริหารนะครับเพราะว่า
นั่งรถปุ๊บ
ผู้บริหารเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากกว่าเงินคืออะไรไหมครับ
เวลา
เวลาดังนั้นไม่ว่าจะทำอะไรนะฮะทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนะครับเวลาขับรถ เราต้องบริหารเราต้องคุยโทรศัพท์เราต้องสั่งงานนะครับดังนั้น เวลาเป็นเงินเป็นทองนะครับดังนั้น สำคัญจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยรถคันนี้ถึงออกแบบตอบโจทย์กับสำหรับผู้บริหารนะครับที่ต้องการความสะดวกสบาย นะฮะอ่ะมาดูภายในนะครับเมื่อกี้ผมสตาร์ทรถให้ดูนี่ กระจกนะครับก็ถ้าจะเอาขึ้นก็กดได้เลยดูสิ เห็นไหม นี่ก็ปิดเรียบร้อยเห็นไหมครับแล้วก็ถ้าเราต้องการความส่วนตัวอีก นะครับสมมติเรามีคนขับรถใช่ไหม
ลำโพงไป
ต้องการปิดนี่มี
อุ้ย
โอ้ แล้วก็มีเพลงตรงนี้นะฮะนี่ มีลำโพง นะครับก็เปิดด้านหลังได้ นะครับแล้วส่วนตรงนี้ก็ นี่มีจอทีวี เห็นไหม
โอ้ย
นะครับก็สามารถเปิดดูได้
ไฮโซเวอร์
นะบางทีเราต้องคุยงานดูข่าวอะไรนะครับก็สามารถที่จะเปิดได้ก็สามารถปิด ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เอาลงได้เก็บ นะครับเห็นไหม
ไฮโซอ่ะ
ไฮโซไหม
ซื้อให้คุณแม่ใช้ดีกว่า
นะครับ ด้านสบายเลยนะฮะตรงนี้ก็ มีเบาะนะครับนี่ดูสิเห็นไหมยืดออกมาได้คือบางทีเนี่ย
เด็กนั่งได้ด้วยนะ
เด็กนั่งได้แต่ว่าอันนี้สำหรับบางที เขาเรียกอะไรเรา จะต้องมีการคุยงาน
ค่ะ
นะครับเราอาจจะจำเป็นต้องโอเคมีทีมงานนั่งมาตัวนี้นะครับจำเป็นก็ได้ ดูสิครับใครมา
หมวกบังเชียวหลังบ้านหลัง
นะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็สามารถยืดขาได้โอ้โห
มีลำโพงอ่ะข้างหน้าแยกกับข้างหลังนะคะ
ถูกต้องครับ ลำโพงด้านหน้ากับด้านหลังคือแยกกันนะฮะ ตรงนี้ก็ สะดวกสบายตรงนี้ก็สามารถเก็บได้ แล้วก็เวลาท่านจะต้องกินข้าวท่านก็ นะ
ราคาสุดคุ้มพี่มิน
529,000 580,000ไม่ขายลดให้ท่านไป 60,000เหลือ 529,000 ท่านได้เป็นเจ้าของรถตู้ VIP นะครับ
อันนี้เปิดได้ไหมคะ
เปิดได้ครับนะฮะอันนี้ปิดได้นะแสงแดด
อ๋อปิดเวลาแดดจ้า
แล้วก็เปิดได้ นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับโอเคทุกท่านอย่าลืมนะครับคันนี้ราคาไม่แพง 529,000 จบไปเลยท่านได้เป็นเจ้าของ Benz Vito คันงามคันนี้ยังสามารถ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณเกือบ 600,000 บาทนะครับท่านเครดิตดีท่านมาออกรถคันนี้ได้เลยนะครับ
ผ่อนประมาณ12,000
ผ่อนประมาณ 12,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทนะครับคันนี้นะครับผมการันตีโครงสร้างไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแต่ต่อตัวถังตัวเจอซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมรับประกันโครงสร้างให้ท่านนะครับเดี๋ยวผมต่อภาษีให้ด้วยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยทำคอมแอร์ให้ด้วยนะครับเอาให้พร้อมนะครับ ใช้รถยนต์มือสองให้มีความสุขขอบคุณครับ
ถ้าลูกค้าที่น่ารักท่านไหนอยากเห็นรถคันจริง หรืออยากให้ทีมงานของเราส่งรูปภาพหรือวิดีโอเพิ่มเติมให้นะคะ ติดต่อเราได้ที่contact ที่หมิวแปะไว้ให้เลยค่ะ เรามีบริการให้คำปรึกษาฟรีนะคะเซ็นไฟแนนซ์ออนไลน์และจะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานคาร์มินออโต้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถที่สวยและราคาดีๆ แบบนี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ